สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาชุมนุมคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ คอมพิวเตอร์น่ารู้ วันนี้นะคะเราจะเรียนในหัวข้อเรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวจะมีหัวข้อย่อยอะไรบ้างเราไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องส่วนประมวลผลไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องส่วนแสดงผลนะคะ ส่วนแสดงผลคืออะไร ส่วนแสดงผลก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่แสดงผลข้อมูลต่างๆ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามันได้แก่อะไรบ้าง จอภาพนะคะ จอภาพเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้แสดงผลข้อมูลนะคะ มีลักษณะคล้ายกับจอโทรทัศน์เนาะ จอโทรทัศน์ก็คือจอทีวีนั่นแหละลูกนะคะ ซึ่งทำหน้าที่แสดงผลนะคะ โดยการแสดงผลเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อความ เป็นรูปภาพหรือว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวต่างๆก็ได้นะคะ ข้อความรูปภาพต่างๆเนี่ยจะส่งมาจาก CPU นั่นเองนะคะ ปัจจุบันเนี่ยจอภาพมีหลายแบบแตกต่างกัน มีทั้งแบบที่แสดงผลเป็นสีก็มีนะคะ ขาวดำก็มี หรือสีเขียวก็มีนะคะ แล้วก็ที่นิยมกันมากที่สุดในปัจจุบันนั่นก็คือจอภาพแบบสัมผัสนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะอุปกรณ์ที่ใช้แสดงผลอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือลำโพงนะคะ แต่ลำโพงเนี่ยมันก็จะมีข้อแตกต่างกับจอภาพนั่นก็คือลำโพงจะแสดงผลโดยแสดงผลเป็นเสียงอย่างเดียวนะคะ ซึ่งแตกต่างจากจอภาพเนาะ ถ้าจอภาพเนี่ยก็จะแสดงผลเป็นรูปภาพเป็นภาพเคลื่อนไหว หรือว่าเป็นตัวเลขตัวอักษรนะคะ แต่ลำโพงเนี่ยจะเอาไว้ฟังเสียงอย่างเดียวนะคะ แสดงผลออกมาเป็นรูปแบบเสียงอย่างเดียวนั่นเอง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ เครื่องพิมพ์นะ เครื่องพิมพ์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้แสดงข้อมูลต่างๆ ซึ่งจะแสดงข้อมูลออกมาในรูปแบบของเอกสารนะคะ เป็นเอกสารเป็นแผ่นกระดาษอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะรับข้อมูลมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์เนาะ ถ้าสมมุติว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยอยากจะสั่งให้เครื่องพิมพ์เนี่ยพิมพ์กระดาษหรือพิมพ์เอกสารออกมาในรูปแบบไหน เราก็สั่งการจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะไปที่เครื่องพิมพ์นะคะ เครื่องพิมพ์ก็จะทำการพิมพ์ข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวอักษรหรือว่าข้อมูลรูปภาพเนี่ยพิมพ์ออกมาในรูปแบบของกระดาษหรือเอกสารนั่นเองนะคะ เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เป็นส่วนแสดงผลข้อมูลนะคะ ทีนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 46 นะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 46 เนาะโดยคำชี้แจงนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยศึกษาอุปกรณ์แสดงผลข้อมูลของคอมพิวเตอร์ แล้ววาดรูปอุปกรณ์แสดงผลข้อมูล พร้อมทั้งบอกชื่อและหน้าที่แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เมื่อตะกี้คุณครูได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าอุปกรณ์ส่วนแสดงผลเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆวาดรูปลงไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็บอกหน้าที่ของมันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็เนื้อหามีเท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ